การ์ตูนมายคราฟตอนโจซี่แมวครึ่งตัวหรือ SCP-529
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครูนะ ส
ส
วัสดีครับคุณครูนะ
วัสดีครับคุณครูนะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับคุณครูน่าจะมาสอบนะครับให้อาหารเจ้าแมวโจซี่นะครับ
ฮ่าฮ่า
ว้า วเยี่ยมไปเลยครับ
เจ้าแมวเหมียวน่ารักจังเลย
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับงั้นก็ไปให้อาหารเจ้าแมวกันได้เลยครับ กติกาก็ง่ายมากเลยนะครับให้เด็กเรียนทุกคนนะครับให้อาหารเจ้าแมวโจซี่นะครับและถ้าถูกใจเจ้าแมวเนี่ยจะได้รับคะแนนเกรด เอ ไปเลยนะครับถ้างั้นเริ่มจากเรียนซอมบี้คุงก่อนเลยนะครับ
โอ้โหเจ้าแมวหน้ารูปหน้าคำจริงๆเลยนะเนี่ยฉันรู้แล้วแหละว่าแกชอบกินอะไรเจ้าเหมียว สำหรับแกเนี่ยจะต้องนี่เลยอกไก่ยังไงล่ะอ่ะเอาไปกินเลย โอ้ยขนนุ่มฟูจริงๆเลยนะเนี่ย
ว้าวเก่งมากเลยนะครับนักเรียนซอมบี้คุง
ฮ่อฮ่ออย่าลืมให้คะแนนเกรด เอ ผมด้วยนะครับคุณครูนะฮ่าฮ่า
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนสเกลตันคุงครับตาเธอแล้ว
ไอ้ฉันไม่ยอมแพ้หรอกนะเจ้าซอมบี้คุงเดี๋ยวฉันเนี่ยจะให้อาหารอร่อยที่สุดในโลกเลย อืมแต่ว่าแมวเนี่ยมันชอบกินอะไรนะกินพริกหรือเปล่าอันนี้เอาไปกินดู ฮะอ้า
เฮ้ยนักเรียนสเกลตันคุงครับสอบไม่ผ่านนะครับ
เต็มหน้าผมเลยเอ้ย
เอาเลยครับนักเรียนคนต่อไปนะครับนักเรียนคิปเปอร์คุงครับตาเธอแล้ว
เอ้ยคุณครูครับผมกลัวแมวน่ะอืมจะไหวไหมเนี่ย เออ อ่าเจ้าแมวเดี๋ยวฉันจะให้กินของอร่อยอร่อยนะ เอ้ยจะทำอะไรนะ ไอ้อย่าเข้ามาสิอ่า
อ่านักเรียนคิปเปอร์คุงครับสอบไม่ผ่านนะครับกลับไปฝึกมาใหม่ด้วยนะเอาล่ะนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนแมงมุมคุงตาเธอแล้วนะ
ผมจะทำให้ได้เกรด เอ เลยครับคุณครูนะผมว่านะเจ้าเหมียวเนี่ยชอบกินของหวานๆแน่ๆเลย นี่เอานี่ไปสิช็อกโกแลต อร่อยนะเออไม่นะเจ้าเหมียวฟื้นขึ้นมาสิ
ฮ่านักเรียนแมงมุมคุงแมวกินช็อกโกแลตไม่ได้นะครับ
ขอโทษด้วยครับคุณครูนะผมไม่รู้นี่ครับเอ้ย
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนสลามคุงครับ
เย่เย่เย่เราจะได้ให้อาหารเจ้าเหมียวแล้ววันนี้เราเตรียมของดีมาด้วยนะ มันคือผลไม้ยังไงล่ะ และมันก็คือกล้วยนั่นเอง เฮ้ยอร่อยหรือเปล่า เย้
ว้าวเก่งมากเลยนะครับนักเรียนสลามคุง
เย่เย่เย่ขอบคุณครับคุณครูนะ
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนซอมบี้หมูคุงครับ
โอ้โหฉันเตรียมของอย่างดีมาให้นายด้วยล่ะเจ้าเหมียวโจซี่ ของนั้นมันคืออะไรรู้ไหมนั่นก็คือมะเขือเทศยังไงล่ะนี่ลองชิมดูสิอร่อยนะ อ่ะอะไรกันแมวกินมะเขือเทศไม่ได้แล้วเนี่ย
อ่านักเรียนซอมบี้หมูคุงสอบไม่ผ่านนะครับ
ไม่นะไม่ฉันอดได้คะแนนเกรดเอเลยเอ้ย
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนวิเทอร์สเกลตันครับ
ฮ่าฮ่าแมวน้อยน่ารักจังเลยนะเจ้าแมวโจซี่วันนี้ฉันเตรียมของอร่อยมาให้ด้วยนั่นก็คืออะไรรู้ไหมคือชีสยังไงล่ะนี่เอาไปเลยชิมดูสูตรเค็มน้อยน่ะ เอ้ยเป็นยังไงบ้าง เย้
ว้าวเยี่ยมมากเลยครับนักเรียนวิเทอร์สเกลตัน
ฮ่าฮ่าขอบคุณมากครับคุณครูนะลาก่อนนะเจ้าแมวโจซี่
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนเอนเดอร์แมนคุง
เรียกหาฉันอยู่เหรอเจ้าแมวโจซี่โอ้โหน่ารักจังเลยนะเดี๋ยวฉันจะให้ของอร่อยวันนี้อะไรรู้ไหม นั่นก็คือของที่ทอดมาจากน้ำมันมันก็คือไก่ทอดยังไงล่ะนี่เอาไปกินเลย อะไรกันฉันอุตส่าห์ทอดมาให้ที่ทำไมถึงไม่กินกันนะเฮ้ยกินเองก็ได้งอน
ฮ่านักเรียนเอนเดอร์แมนคุงสอบไม่ผ่านนะครับ
เฮ้ยโกรธโกรธเดี๋ยวก็จับทำแมวย่างซะเลยนี่เฮ้ย
เอาละครับนักเรียนคนต่อไปครับนักเรียนแก๊สครับ
ได้เดี๋ยวไปใช้ไม่ได้เลยนะเอนเดอร์แมนคุงต้องฉันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูเองว่าแมวน่ะชอบกินอะไรสิ่งที่แมวชอบกินนั่นก็คืออะไรรู้ไหมก็คืออาหารแมวยังไงล่ะ โฮโฮโฮ
ว้าวเก่งมากเลยนะครับนักเรียนแก๊ส
โฮโฮโฮขอบคุณมากครับคุณครูนะ
เอาละครับนักเรียนทุกคนก็สอบกันหมดแล้วครับถ้างั้นไปฟังเกรดคะแนนกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย ซอมบี้คุงได้คะแนนเกรด A สเกลตันคุงได้คะแนนเกรด F คิปเปอร์คุงได้คะแนนเกรด C แมงมุมคุงได้คะแนนเกรด F สลามคุงได้คะแนนเกรด A ซอมบี้หมูคุงได้คะแนนเกรด D Wither Skeleton ได้คะแนนเกรด A Enderman คุงได้คะแนนเกรด F และนักเรียนคนสุดท้ายนักเรียนแก๊สได้คะแนนเกรด A นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่นาด้วยนะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์ที่แฟนเพจ Nong Na กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ยคอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ